ตอนที่ที่แฟนเนี่ยเริ่มมีปัญหาสุขภาพคร่าวๆนี่ประมาณกี่ปีสิบปีได้ไหมได้ค่ะประมาณสิบปีที่แล้ว่ะสิบปีที่แล้วอาการเริ่มแรกเนี่ยอาการเป็นยังไงครัเบเ็บปวดเอวปวดเอวปวดเอวก่อนแล้วก็ปีที่สองปีที่สามนี่เริ่มล้าลงขาเลยขาแกเริ่มตึงก่อน,อนจะนอนแกต้องให้บีบให้ให้บีบให้ทุกทุกคืนถ้าไม่บีบนี่นอนไม่ได้ไม่ได้นอนไม่ได้เลยใช่ปีที่สี่นี่พาแกไป ตอกเส้นอยู่ที่ชไนนะอยู่ยที่ป,ทปากเกตตอนที่เราทําก็ดีพอเรากลับขึ้นมาก็มันเริ่มเหมือนเดิมปวดเหมือนเดิมปวดเหมือน,น,นเดิมใช่ค่ะแล้วก็คนอื่นพูดว่าตรงนี้ตรงนั้นพาไปฉีดแล้วหายก็พาไปไปกลับมากได้สองอาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้ไปอีกมันก็ได้ไปอีกใช่ค่ะ,ะที่เขาโฆษณาตามทีวีเราดูโอ้มันเหมือนอาการของแฟนเรา กินครั้งแรกก็หายพอกินไปอีกแป๊บเดียวก็มัอน,นเเหนัอน,นเดียแกปวดเยอะครับทีนี้แกก็บอกว่าเป็นแบบนี้นะอยู่อยู่ด้วยไม่นานครับถ้าเป็นแบบนี้แกบอกเส้นแกมันตึงครับตึงแล้วทีนี้มันเดินไม่ได้ครับแกก็ตอนเช้าแกก็คานเหมือนเด็กที่กําลังหัดคานเดินออกคานออกมาจากข้างในที่นอนแล้วทีนี้แกก็บอกว่า คนที่เจ็บเนาะแกก็รู้ตัวเองดีทีนี้แกก็บอกว่าดูแลดรูกเด้อเป็นแบบนี้นะ่ะมันมีหะยดอเแก็บอกงนี้นูก็ได้คิดอยู่ว่าจะตามยังไงคะครับตอนนั้นนี่แบบเราเนาะเรารู้สึกเลยนะแล้วทีนี้เนี่ยได้มารู้จักกับอ่าสมุนไพรคู่นี้ได้ยังไง๋คอคือหนูไปขายป้านะคะคได้แม่กเกษมก็ได้บอกค่ะครับเดยบอกแกว่าลองดู ครับถ้ามันเป็นยังไงก็ก็แนวแปลงเงินชนีไม่เสียรายวันแรกทานยังไงครับบอกแกว่ากินคู่กันแกก็บอกว่าอกินคู่กันแล้วมันจะนอนดับได้ยังไงก็เลยบอกแกว่าไม่เป็นไรบอกเพื่อนบอกให้กินคู่กันก็กินเถอะบอกแกอย่างนี้ครับรดีแกก็เลยกินกินตอนไหนครับตอนเช้าค่ะตอนเช้าผสมกันอย่างละอย่างละซองอย่างละซองเลยนะครับทีนี้มาที่คุณพี่ หลังจากที่เราได้กินวันแรกกินไปประมาณกี่ชั่วโมงแล้วเรารู้สึกดีขึ้นครับสี่ห้าชั่วโมงนี่ไหครับสี่ห้าชั่วโมงแต่ก่อนที่จะกินเนี่ยตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างก่อนกินตินไม่ได้ลุกเดินไม่ได้เลยต,ตึงไปหมดแล้วหลังจากสี่ห้าชั่วโมงผ่านไปความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกว่าเออจะไม่ตายแล้วจะไม่ตายแล้ววันรู้สึก จากที่มันเคยตึงมันไม่ตึงมันสบาย,ย,ยึ้นเยอะสบายึ้นเยอะมันก็โล่งเบาเนื้อเบาตัวไหมครับเบาครับเบาเนาะแล้วก็วันแรกผ่านไปทีนี้วันที่สองตอนเช้ากินอีกเหมือนเดิมเลยสังเกตอาการวันที่สองรู้สึกยังไงบ้างดีขึ้นเยอะแล้วไปทําอะไรบ้างครับวันที่สองไปขึ้นแผ่นไปขึ้นแผ่น <laughs> ยกแผ่นหนักๆเนี่ยอ๋อยกแผ่นหนักๆ ก่อนหน้านั้นยกได้ไหมมันยกไม่ได้หรอกยกไม่ได้เลยอันนี้คือวันที่สองแล้วม,มีอย่างอื่นไหมครับที่ไปทํานอกจากยกยากวันนั้นมันมันยกเก็บข้าเลยยกเกี่ยวข้ามเลยตั้งแต่กี่โมงสิบโมงถึงสี่โมงเย็นโอ้โสิบโมงถึงสี่โมงเย็นเลยแล้วมีอาการปวดไหมครับตอนที่ยกไม่ปวดครับไม่ปวดเลยโอ้หนี่คือวันที่สองนะวันที่สามคินอีก ยินงเหมือนเดิมแล้ววันที่สามไปทำอะไรแย่ไข่เุงแดงแย่ไข่มุแดงปกติแล้วนี่ไปแย่ไม่ได้เลยไม่ได้แต่วันนั้นแย่ไข่กุแดงแย่ได้อช่ตีนต้นไม้ก็ได้ตีนต้นไม้ก็ได้อีกไม่น่าเชื่อนะครับก่อนหน้านั้นนี่คือทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยไม่ได้หลังจากสามวันผ่านไปเห็นแบบนี้แล้วเราดีใจไหมดีใจค่ะตอนนี้ผ่านไปวันที่เท่าไหร่แล้วครับห้าหกวันนี้แลลวครับห้าหกวันครับก็ คิดว่าเป็นเพราะสมุนไพรคู่นี้ไหมอันนี้ค่ะเป็นค่ะ,เป,คะเป็นเพราะสมุนไพรคู่นันมั่นใจค่ะแต่ก่อนนี่แปนโบะหลายอย่างก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเก็กินครับดีใจนะครับดีใจผมก็ดีใจครับอย่างน้อยๆมันดีขึ้นได้ขนาดนี้เนาะจากที่เรารู้สึกไม่มีหวังเนาะ แต่พอมาได้ขถานนี้เนี่ยเขาก็ดีใจด้วย